สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้นวัดจัดไปจะพาทุกท่านมาชมการฝึกซ้อมวอลเลย์บอล ชายหาดนะครับ ซึ่งเป็นการ ฝึกซ้อมเพื่อชิงแชมป์โลกนะครับ ระดับอยู่ 21 ปีนะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ ในปีนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ด เพราะว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับไม่มีทะเลครับ แต่กลับได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งเป็น แมตช์ระดับโลกทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศตอนนี้คือ นักวอลเลย์บอลนะครับกำลัง ฝึกซ้อมกันนะครับ ซึ่งพิธี เปิดเป็นทางการนะครับ จะมีขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ครับก็จะมีการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะครับ นั่นก็คือหอโหวดนะครับ หอโหวดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ เครื่องดนตรี ของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นหอชมเมืองที่มีความสวยงามแปลกตาหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ไม่เหมือนใคร ก็ไม่มีใครเหมือนนะครับซึ่งท่านผู้ชมครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในครั้งนี้นะครับ ก็จะ มีภาพความสวยงามนี้ ออกสู่สายตาชาวโลกของเราอย่างสง่างามนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดของเรานะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาดูบรรยากาศการฝึกซ้อมภายในสนามนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมชายนะครับ นี่แค่การฝึกซ้อมนะครับก็มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาชมการฝึกซ้อมจำนวนมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านจะเห็นได้บรรยากาศนะครับ รอบๆสนามกีฬาตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวร้อยเอ็ดมาดูการฝึกซ้อมมีหลายสนามนะครับมีสายสนาม บรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้ ท้องฟ้าตะวันกำลังจะตกดินนะครับบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับก็เข้มข้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสนามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับกำลังเดินทางเพื่อจะมาฝึกซ้อมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ สถานที่ที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสนามวอลเลย์บอลนะครับ โดยปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานสาเกตนคร ซึ่งเป็นลานที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอยู่ที่หน้าหอโหวด นะครับแล้วก็ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นบึงพลาญชัยนะครับ ถามว่า สถานที่แห่งนี้เป็น สถานที่แข่งกีฬา วอลเลย์บอลไหมไม่ใช่นะครับเป็นลาน คอนกรีตนะครับเป็นถนนนะตรงนี้แต่ตอนนี้ ได้เนรมิตรังสรรค์เป็น สนามวอลเลย์บอลที่มีความสวยงามนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศต้องบอกว่านะครับอลังการมากนี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ ร้อยเอ็ดเราเคยได้รับการไว้วางใจนะครับให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับนานาชาติมาหลายครั้งแล้วนะครับนั่นก็แสดงถึงความ ได้รับความไว้วางใจครับได้ให้มาเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับโลกแมตช์ใหญ่ใน อย่างนี้นะครับฉะนั้นวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 นะครับพฤศจิกายนนี้ท่านผู้ชมก็อย่าพลาดนะครับมาชมการแข่งขันฟรีนะครับทุกรายการมาดูฟรีได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่อยู่ ใกล้ๆกันนะครับ ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลกำลังทำการฝึกซ้อม ครับ ก็เอาบรรยากาศ นะครับ ความสวยงามพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศการฝึกซ้อมของนักวอลเลย์บอลนะครับ เป็นนักวอลเลย์บอล ทีมหญิง โอ้สวยงามมากครับ
ขนาดที่เดียวก็
โอ้โห หนักแน่นนะครับ มีเวลาว่างก็มาดูนะครับชมฟรีนะครับตอนนี้ชมฟรี ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับนั่นคือประตูสาเกตนครนะครับ เป็นประตู ที่มีความสวยงามนะครับ อันนี้คือธงของแต่ละประเทศนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันใน การชิงแชมป์วอลเลย์บอลU21 ปีนะครับก็โบกสะบัดอยู่ที่บึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ดของเราสวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะมีนักวอลเลย์บอลนะครับที่มาเตรียมฝึกซ้อมณสนามที่แห่งนี้นะครับ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับก็มาชมการฝึกซ้อมกันจำนวนมากพอสมควรนะครับวันจริงนั้นก็คงแน่นสนาม นี่ก็เป็นอีกสนาม นะครับที่อยู่ข้างๆบึงพลาญชัย กำลังฝึกซ้อมกันนะครับ นี่ก็คงจะเป็น นักวอลเลย์ นะครับที่จะเข้าแข่งขันในแมตช์นี้นะครับก็ มาดูบรรยากาศรอ คิวการซ้อม ตะวันตกดินแล้วนะครับบรรยากาศการซ้อมตอนหัวค่ำนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามของ แสงสีเสียงของบึงพลาญชัยนะครับ บึงพลาญชัยของเราเนี่ยข้อดีก็คือไฟส่องสว่างเนี่ยมีอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับนะ ฉะนั้นเวลามีกิจกรรมตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับ ก็เป็น สถานที่ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็มีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน นะครับ นี่คือธงพเวทนะครับที่ถูกประดับ ไว้ตามเสาไฟนะครับมีความสวยงาม เป็นธงที่ เวลามีบุญพเวท ซึ่งเป็นบุญประจำจังหวัด เป็นประเพณีของจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็จะถูกประดับประดาไว้ มีความสวยงามมากครับ ประตูทางเข้าบึงพลาญชัย นะครับตอนนี้ก็สวยงามมาก มี แสงสี ยามค่ำคืนแล้วก็มีนักกีฬา มาออกกำลังกายจำนวนมากครับซึ่งเป็นประตูที่มีความสวยงามมีแสงไฟส่องแล้วก็ มีธงบุญพเวทประดับไว้ สวยงามมากครับ มุมทางนี้ยิ่งสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือหอโหวดในยามค่ำคืนนะครับหอโหวดซึ่งเป็นหอชมเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้ ถูกสร้างขึ้นมานะครับเป็นสัญลักษณ์เครื่องดนตรี ที่เป็นโบสถ์เป็นเครื่องดนตรีของอีสานของเรานะครับเป็นเครื่องดนตรีที่จังหวัดร้อยเอ็ดใช้เป็น เครื่องดนตรีประจำจังหวัดนะครับ ตอนนี้ สวยงาม ถึงเวลามีงานมีกิจกรรมนะครับ หอโหวดที่ท่านเห็น ข้างบนสวยๆนะครับ ก็จะถูก ยิงออกมาด้วยพลุไฟแสงสีนะครับมีความสวยงามมากเวลามีงานโดยเฉพาะงานแข่งขันกีฬา วอลเลย์บอล U21 ชิงแชมป์โลกนี่แหละครับวันที่ 7 นี้แน่นอนครับต้องอลังการแน่นอนถ้าท่านผู้ชมมีเวลาก็มาชม พิธีเปิดนะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งอีกที่สำคัญก็คือเขาดาวปีใหม่เขาดาวปีใหม่นี่ก็ แน่นอนครับทุกปีก็จะมีการจุดพลุ ออกจาก หอโหวดนะครับสวยงามไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ ใจกลางบึงพลาญชัยก็คืออันนี้ก็คือ พานรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นไว้นะครับ อยู่ตรงใจกลางบึงพลาญชัยแล้วก็ เรามาอยู่มุมนี้ก็จะเห็น ความสวยงามที่มันสอดรับไปกับ หอโหวดนะครับนี่คือความสวยงามของบึงพลาญชัยนอกจากนั้นนะครับ มาณจุดนี้เป็นที่เคารพ แล้วก็ศรัทธาของชาวพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือ ศาลหลักเมืองครับ นะครับ ด้านหน้าของเรานั้นคือศาลหลักเมือง อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่มีความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศาลหลักเมืองนี้เป็นที่เคารพ นับถือแล้วก็เคารพบูชาของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราก็จะมากราบบูชานะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลของชีวิตครับนี่ก็เป็นศาลหลักเมืองที่มีความเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณโบราณครับ มุมนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่ได้ขึ้นมาแล้วอย่าลืมถ่ายภาพนะครับ สามารถมีรูปเราคู่กันกับ พานรัฐธรรมนูญพร้อมกับหอโหวด ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้เลยนะครับ